สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ มื้อนี้มาฟังปู่ตาตอนจบนะครับ ยาวๆ กันไปเลยครับพี่น้อง FC เบิ่งกันยาวๆ ไปเลยนะครับเนาะ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับผม ครับผม มาฟังกันครับ
โอ้ ว่าอาจารย์ไหนก่อน
ปู่พญานาคอยากมาเว้านำปู่
เอ้า อยากมาเว้าก็บ่ให้เว้า
โอ้ จ้ะ
ไหนวะ
ต้องปู่ตายเว้าอย่างเดียว
ว่าจังซี่ ว่าจังซี่ ว่าจังได ให้เว้าว่า โอ้ ว่าจังได เว้าเรื่องหยังพ่อว่า เว้าเรื่องเหรียญ เว้าเรื่องเหรียญ พระอาจารย์นาคให้เว้าเรื่องเหรียญ พระทางกระจาย โอเค ได้เลย พูดเรื่องพระทางกระจายรุ่น 92 ได้ค่ะ พระทางกระจายรุ่น 92 รู้จักว่า
จ้ะปู่
พญานาคก็เจ็ดเศียรสององค์คือเก่านั่นล่ะ บ่หนีไปไสหรอก บ่หนีไปไส เอ้า อีนางนกแก้วจำได้บ่
วางไหนเนาะปู่
พระทางกระจาย คือได้ไปเมื่อที่เท่าไหร่
วันที่ 90
เออ นั่นล่ะ ไปกราบคารวะองค์พระสังกัจจายน์วันที่ 9 ถึงนะ ให้ไปไล่เบิ่ง ไปไล่เบิ่งว่ามีจักองค์ พอไล่เบิ่งแล้วก็ยังว่าได้ 98 98 ได้ 98 แต่ว่าสถานที่เพิ่นอยู่หั้นว่าได้ 92 นะ 92 นะ เพราะว่าพระสังกัจจายน์ฉายาพระสังกัจจายน์รุ่น 92 อีนางลาไปจุดธูปได้ 992 แม่นบ่
จ้ะ
มาอีหยังมันคือตรงขนาดนั้น แปลกบ่ ถามว่าวันที่ 90 สิได้ไป ได้ไปอยู่นะ ได้ไปอยู่นะ
จ้ะปู่
ได้ไปอยู่นะ 90 วันที่ 90 ให้เขียนใส่ไว้ไว้เด้อ เขียนไว้เด้อ
จ้ะ เขียนไว้แล้วจ้ะปู่
ให้เขียนไว้พอ ไอ้ว้าว ว้าว เรื่องว้าว เรื่องว้าว เมื่อคืนเนี่ย เออ ได้ไป บอกเสียเอกไม่ให้ไป ก็ไปที่อื่นสิ เออฟอนว่างพอได้ฟอนว่าทานไปว่าเป๊ะเออหนึ่งเป๊ะสองเป๊ะสามเป๊ะ เออเออนั่งหลาเลยสงสัย พอสงสัยรู้ได้ว่าค่ะ รู้ไหมตะเกียบมันไม่เล็กหนึ่งกับเก็บไม่แมงบ่ ยาวปากพออย่างว่า แม่เด็กหนึ่งกับเด็กเก็บว่าพอรู้ไหมตะเกียบ อันพากันไปกินนะว่าค่ะ ยาวปากพอกันยังว่า ถามจริงจริงถามจังจังพอ แม่นพอได้กินว่าเออยาวปาก รู้ว่าก็เฉยไหวว่าไง เพราะว่าคนสงสัยมันอย่างน้อ เออนั่งลาไปกินข้าวมาคือพอไปนั่งร้าน เอออย่างมาแขกไข่หวานหวานคือว่ากินจากร่างได้เป็นอย่าง
อืม
หวาน
จ้าปู
เดี๋ยวจัดให้ปู่มื้ออื่น
มื้ออื่นจ้าปู
เป็นเป๊กนะ
ครับผม
จ้า
ก็
จุปูจุ
มากินกับป่าคือแขว สีหินหินดัก
อืม
กินไปกินมาติดโรคเนาะ เราว่าหูจักสถานที่ไผสถานที่มั่งพอกันละ ไปคือพอว่าแพ้แหวกใช่เขา เขาก็ตื่นพ่อเขาเนาะ มันอีหยังมาเนาะว่าหรือว่าท่าน ผ้าถุงยางมาว่าท่าน เจ้าของสถานที่ก็ตื่นพอเขา มันหยังคือเขามาได้ว่าท่านเขา มันอีหยังตัวประหลาดมาจะขายว่าท่าน เขาว่าพ่อเป็นตัวประหลาด ประหลาดจังไร ว่าหูจักของเวรเวพอว่า พอมานั่งร้านหายคือว่าโง่เฮงดีนะโง่เฮงดีนะ ขายดีนะพอว่า โอ้ร้านนั่น อาหารกับแพงเนาะ อีนั่งอีนั่งอีนั่งหนังอีนั่งหรือว่า ถ้าพอไป คือเราขั้นขาวไป คือเราขั้นอีมงไป ตามเลขรถแต่ของเขาว่าไรมั่งวะ ว่าข้างว่า อีหยังวะถ่ายรถถูกแล้วเนาะ มาข้างหนึ่งว่าแม่พอว่าคือ พอไปหารถขั้นแดงคือ หาใช้กับว่าพอ มาได้จะจอดว่าเงี้ยจากของ อ๋อ คือไปข้องเราขั้นคือขั้นนะบ่า จังไรจะไปหาคือรถขั้นไหนไม่ว่าแม่ เปิดกุญแจจังไรกับว่าไร ว่ามันรถจากของนางแม่ ปลาเขากินเขาไม่หวานปากมือมักกะตาร่างหน่อย ไปคืนรถผีเมื่อคืนไปจะอยากหัวว่ะ เลขรถกูคือว่าเบิ่งคักอยู่นะเกตหนึ่งเกตหนึ่งพอจำไว้ว่าเกตหนึ่งได้
ถ่ายรถ71
มันก็ไปออกลูกตะเขียโอ้โอ้โอ้ว่าคือว่า
ตะเกียบ
ตะเกียบ
เกียบ71
ว่างละ อีว่างละว่าไปพอคืนรถ คืนจังได้ ไปหาเบิ่งเลขรถเกตหนึ่งหาใครก็ว่าเห็นรถเจ้าของ ไม่คือว่าเขาอีนั่งเด่นขาเงาเงา หาว่าหอดบ้านโอ้มันจอดอยู่นี่ตัว อ้าวว่าค่ะ มันจอดอยู่บ้านเจ้าของน่ะ
จอดอยู่บ้านนะปู่
คือขั้นถือกันยังวะ
เดี๋ยว
คือของอีนั่งเด่นไป ตอนถึงมาไปคืนรถแดง ว่ามันรถเจ้าของหมุนยังไงกับว่าไร โอ้ความเมาเป็นไปทั่วที่เนาะ เฮ็ดให้คนตาหลาย เฮ็ดให้คนหลงบ้านเลขที่ก็ได้หลาย อ๋อว่าเป็นจังค่ะ แปลกอยู่ไรพอว่า ไอ้นั่งว่ามันจะเขียบคือมือเลยพอ ว่าไม่จังไหนพอหาเลยรถพอบ่เห็นมันคือ ว่าใจกินไปกินมาเออดื่มอย่างเดียวนะ เออเออเอออีนั่งว่าเข้าไปแล้ว อายคนมาค่ะ ไปเสียงดังเลย อีนั่งนกเปียกพอเสียงดังอยู่ได้มาคือ เออ คันมีเพลงว่าสิลูกเอาจักบาทอยู่ เออ อีนางว่าพอมันมาร้านเต็มท้ายว่าค่ะ ร้านอาหารหลายว่าค่ะ เอาไม่แปลกๆ สงสัยสิงามอีกแล้วล่ะ มีกระจกพร้อมนะ ยังในตู้กระจกคุณได้ เออ หลายอย่างเนาะ
มันของน้ำบ่ปู่
ว่าไหมมองกินข้าวนางไหมมีกระจกพร้อม
บ่แม่นอันนั้น กันโควิดตัวนั้นปู่
ฮะ เอาไปกันมันเลย
เอาไว้ อันนี้ก็
โควิดเขาว่าได้บ่
เว้นระยะห่างเนาะปู่
ห้ามพ่อคือเขาได้โควิด
มีกระจกเบิดไปทางใดก็ได้
โควิดเขากันอยู่
เขากันโควิด
เออกระจกหลายส่วน
แต่ว่ากันพอว่าได้ได้ พอว่าเข้าไปเลยปิดประตูยังไงก็เอาไม่อยู่ กันพ่อกันอยู่กันยังไงก็เข้าไปได้คือเก่า โอ้ เขาเอิ้นว่ากันโควิดว่ะ ป่าที่เขาผู้ใดเป็นโควิดห้ามเข้าไปแล้ว โควิดคือเก่าว่าผ่าน
บ่ผ่านมันมาปู่
เออ แต่ว่าปู่ตาชิบเกตพอเสียบผ่าน มาคักว่าไง เนาะ พ่อไปเขียนใช้ไม้ตะเขียบไว้หนึ่งกับเกิดนะ
อืม
หนึ่งกับเกิดนะ ออกมาว่านี่หารถแดงกับของ เลขท้ายรถกูจำได้ครับค่ายครับค่าเกตหนึ่ง เกตหนึ่งหรือเกตศูนย์เกตหนึ่งพ่อว่า
ทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งหั่นล่ะปู่
หา ว่าฉันหาใครกับว่าขืนว่าไรแค่ขี่รถขั้นนี้ไป หามาเห็นไม่เห็นจอดอยู่บ้านเคอเวอร์อยู่เอ้าว่าไปแล้วกันสิพ่อว่า อีเท่านั้นก็ตาร้ายกว่านั้นว่า ได้ไปแค่จังสันเพื่อถวายเออ
โอ้
เออ
ย
พามันนอนหลับว่าท่านหลับ
ตกใจ ตกใจ กำลังกลุ่มเลย
ขี่รถคันหนึ่งไปไปขึ้นคันหนึ่งว่าไรได้เขาจับได้ ถวายก็แอบเมาได้ ไปคือไปหลงเมาน้ำเขา ขี่รถคันหนึ่งไปไปขึ้นคันหนึ่งเขาจับได้ คือพอเขาว่าจับได้เขาว่าเห็นพอ แต่ว่าคือถวายนี่คือถึงอยู่ในคุกอยู่
<laughs>
ขั้นไปเกี่ยมรถเขา
เออแม่นล่ะพ่อ
พอไปเกี่ยมยังไงเขาว่าออกขั้นแดงๆบางใจใช้รถเขาว่ามันรถพอ ใครดูเขาว่าเห็นพอน่ะ หน้าแตกเลยขั้นเห็นน่ะ แปลกเนาะ หนาวเปลี่ยนนิสัย แต่ว่าพอนิสัยดีแล้ว แต่เพียงแต่ว่าหลงรถทื่อๆ เห็นมันโตแดงแดงรถกูคักคักว่าค่ะ ไปหมุนจังไร ก็เปิดว่าได้มันถือเปิดได้จังไร มันรถคนละข้าง เขากระแดงกับของกระแดงรถเจ้าของจอดเธอเด้ออยู่บ้าน
บ่แม่นกุญแจผิดเบอร์บ่พ่อ
โอ้ยคือแกมันถือปานหนังแต่ว่ามันเอารถผี ขอบมันตาได้มาครึ่งหัว บาดได้แท้หามาหอดบาดโอ้รถกูจอดอยู่บ้าน เออมันบ่ได้ไปไหนเนาะ
จ้า
ไม่แต่อีกขั้นมนมนพาไป ไป เฮ็ดให้คนผิดพลาดไปเนาะอันนี้ก็ได้
จ้าปู่
เออมีความเสี่ยงหอดการกินเนาะว่าได้แท้ กินอยู่กับเสี่ยงกับหยังว่ะ
กินบ่ดีตะเกียบจิ้มตาแล้วปู่
ตะเกียบก็อันตรายคือกันนะ ว่ามันธรรมดาเรื่องตะเกียบก็ได้ เรื่องน่าสงสัยอย่างคือไม่มีชิคเกตอยู่ เที่ยงทองรองหัวจ้ะ งงฉันตัวเพิ่ม ถึงงงเคยยังกูแก่รถพอเปล่า หาเสียบใช้ขั้นไหนก็เอามาบ่ได้ ว่าได้แค่มันจอดด้วยว่า แปลกเนาะ บักเสียงเอกก็จะไปเรียนแบบพอแล้ว เขาจับติดคุกว่าดูเรื่องน้ำแล้ว
ครับ
คือพอเขาว่าเห็นพอแล้ว เอ้ยไม่แต่พูดแกงตัวสวยๆว่า เพื่อแรงงามรู้แล้ว หน้าตาจิ้มลิ้มนะ ว่ามันธรรมดานะ ว่ามันธรรมดา อ้าวทั้งพอว่าก็จะอายุ15แล้ว อายุเป็นเพียงตัวเลขนะพ่อ ความหล่อพ่อยังเหมือนเดิมคุณนะ ความหล่อเหมือนเด็กอายุ15เลยว่าพ่อนะ คือหลายเห็นว่า บ่รอคักได้ เออเฒ่าเราพอจะคุยหลายว่ากัน พอได้คุยความเห็นพอตะลึงเลยนะ เหมือนคนอายุ15เลย พอเฒ่าละ อายุเป็นเพียงตัวเลขเฉยๆ ผู้ใดคิดฮอดปู่ตาผู้ใดคิดฮอดปู่ตาเสนอตัวมาด่วน ว่าพอเททำไหน เอาไปเมื่อนาใช้ชุดแดงไป คนจังสีเหลียวเห็น โอ้เอาละว่าค่ะไอ้นั่งหลาว่าอายคน อายคักนะ ผู้ใดสิไปเห็นพ่อเลย ผู้ใดสิไปเห็นพ่อไปกินซื่อๆนะ ช่างอันเก่าละกินแล้ว อีนางหญิงเข้าใจไหม
จ้าปู่
ช่างอันเก่าให้พ่อกินได้แล้วแค่ไหม งามไหม อันเป็นฟอดฟอดว่าอยากมันไงพ่อ อันนั้นชกกอกชกกอก เขาทาง กินแล้วว่าฉันนี้หูนี้ตาเขาถามว่า ว่าหูจักของแท้ เขาทาง อ้าวว่ามาถือว่าจังไรวะ
จ้าปู่ FC
ทุกคนนะลูกนะใจเย็นๆยังเหลือเวลาอีกยาวไกลพอเฉลยมือไหน เฉลยมือไหนบอกแล้วพอ เฉลยวันที่90กันนะวะ ว่างหันเฉลยวันที่30แม่ว่าอีนั่งกองกอน
จ้าปู่
แต่งวันนี้ดูสิ90 90นะ เฉลยวันที่90พอวันที่30ค่ะเป็นไงบ่ได้ วันที่90มันมีอยู่กี่พอมีเป็นยังถือว่ามี เป็นยังถือว่ามีวันที่90ร่องบวกหน้าบวกหลังร่องวังเนาะบวกหน้าบวกหลังร่องวังเนาะ ครบ90ครบ90แท้แน่นอน บอกเมื่อเดียวอีหลีสิพอแน่ใจว่าวันที่17เด้อ ว่าถึงอีนั่งหลาว่ามัน16ได้พอ17ได้17หูแล้ว แต่ว่ามันสิออก วันที่90กันยังว่า พอ ก่อนที่ฮอดวันที่17เอาแน่นๆวะ
จ้าปู่
เขาถามว่าอิหยังที่เกิดขึ้นวันที่เท่าไหร่ 14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ว้าคักไงเราว่าท่านลืมเลย14
เอายอปู
กุมภาพันธ์วาเลนไทน์เห็นว่าจังแต่ใช้เสื้อแดง เห็นว่า แดงนึงกับยังวันอะไร เอ้วันที่เกิดขึ้นก่อนวันที่เกิด ที่จะเกิดขึ้นก่อนก็14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์คุณ มาหลอกวันคักไงเนาะ ทำไม คาดว่าถึงรัก เพราะว่าบ่ค่อยมีความรัก ว่ามีใครรักว่าฉัน
แม่นแล้วพ่อ
ใครได้เราปูตาเราว่าอืดคนรักว่าฉัน พ่อจะได้ดอกกุหลาบอยู่นะ วันที่14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ลูกหลานถวายไว้แล้ว99 ดอก
อืม
ปลูกกุหลาบแดง99 ดอกว่าฉันเขาว่าอะไร พ่ออย่างนี้เขาเปิดเพลง พ่อกะว่าเป็นคือกัน วันที่14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ ดอกกุหลาบถวายปู่ตา99 ดอก
อืม
เต็มหน้ากระดาษไปลูก
เต็มแล้วปู
ขนาดว่าท่านบอกเลขไร
ขึ้นน้ำ
เขียนไม่สักขนาดเต็มว้ายคักแน่ ขนาดว่าท่านหอดมือออกได้พอ ขนาดว่าท่านบอกเลขไร
สองหน้าแล้วพ่อ
14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์อีกเลย เอามันครบเดือนเลย แม่นบ่ทำครบเดือนครบปีวันที่14พ่อเขาว่าจัดว่าจัดว่าอะไร จังไรก็มี14พอเขาจัดวันที่15ว่าได้จัด14 14 กุมภาพันธ์จังไรเขาถือว่าให้เรา วันแห่งความรักคนนี้ วันที่14คือนาจอเลยเมื่อตื่น14 กุมภาพันธ์วันแห่งความรัก เพิ่มนะ เขาเขินไว้เรื่องเลย กุหลาบแดง99 ดอก อ้าวพอคือหูจักว่าจานอีนั่งลาว่า คือว่าท่านเราให้ฟัง คิดได้ไงพ่อคิดได้ไง คิดได้ด้วยหัวสมองไง
มันก็วันที่หาหนึ่งดอกปู
ไปมี เก้ากับว่าใช่มีไหมก็ยังเพิ่มอีกลูกว่าใช่
อีกหลายมืออยู่วันที่หามือนี่
ไปเล่าปูตาแบบว่า ไปเล่าพ่อใดจังไร พ่อว่าให้ฟังพ่อว่าได้บอกไปชื่ออะไร พ่อก็ยังว่าพิจารณาแม้ว่าอีนั่งหกเปียก
อืมจ้าปู
พิจารณา เป็นความเชื่อส่วนบุคคลคุณเรียกเขาว่าเขาก็เขียนให้เบิ่งอยู่นะ ต้องพิจารณาเพราะว่ามันมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นดูดีๆ อ่อนคิดก่อนทำก่อนตัดสินใจ ขณะนี้ดูไปเพลินๆพักก่อนเนาะ
จ้า
ไม่ต้องรีบค่ะ
ไม่ต้องรีบเหลืออีกยาวไกล เหลือเวลาหาเงินใช้มีอีกนาน
น้ำมะพร้าวก่อนปูน้ำมะพร้าวได้น้ำมะพร้าวไป
เออจังทันนั่งไหม เขาระวังเถอะ น้ำลายเต็มหน้าเราอีพอเอ้ย
ป้อนว่าละปูมื้อนี้น้ำมะพร้าว
เด่นขึ้นอยู่ แต่ว่ามือเวกออกมาเป็นผ้า
ได้ตัวได้ก็คือปูมื้อนั้นแม่นาคน้อยนะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โอ้จำบ่ได้แล้ว
เอ้ยหยังก่ะ
แม่นาคน้อยได้ตัวได้น้ำมื้อนั้น
อีนางนางน้อยบอกได้เงินท้ายว่าชูเกตว่า
ได้ใบรางวัล โอ้ปูจำได้
ชูเกตจำไม่ได้ยังไงหัวสมองน่ะสมองน่ะ
สุดยอดนะปู
ว่าใครเป็นใคร
หนึ่ง
รู้จักชาวบ้านสิ
ปาดโถปาดโถ
ให้อีนางนางน้อยบีถึงมือละหน่อย
อืม
ถ่ายมัน
แม่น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 
07
จำได้เป็นแล้วคือจำว่าได้
ปูก็จำได้
ไปนั่งงกเกียบกับนังหลง
อืม
ช่วยถือคิดพอถึงว่าไปหลายอย่างเลย
นี่แต่แม่นาคน้อยแล้วได้ติปรางวัลจากปูเนาะ
โอ้ยคนดวงดี
บัดได้แท้107นะปู
น่ารักเขียนมือตองหมวดมันละอ้าวยังไง
มือต่อหวด
ปูให้แม่นาคน้อยนะ107นะ
เอ้ามือนั่งให้ร่างว่างอีร่างหลังมาจำว่าร่างว่างเลขท้าย107เดิมมาหาเงินกับว่าเงิน
ว่าไม่เห็นได้มา
อ้าวเขียนคือว่าไม่ว่าของมาหาเงินยืมหน่อยพ่อว่างี้มาหาเงินกับเลิกโชว์ใบแดงขึ้นมาว่าแม่พ่อว่าตรงนี้ไหมว่าแม่ไหวแล้วพันมากับไหวไงแล้วอ่ะให้อีนั่งนางหน่อยค่อยกินไปฮอดวันที่16พอว่าเนาะ
แม่นปูอ๋อที่17บ่กินบ่ปู
ฮอดวันที่16วันที่17รับตังค์
โอ้
รู้ว่าถึงนั่งละได้แล้ว
ครับ
ไม่มีผิวหรอกเอาเท่านั้นนะ
ครับ
สองหน้ากระดาษเต็มเมื่อแล้วเอาละมันเมียเขียนเนาะเอาให้ลูกหลานไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานให้เงินไหลร่องให้ทองไหลมากิจการงานให้เจริญก้าวหน้าทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ
สา
ร่ำร่ำรวยรวยลูกเอาฝันดีฝันดีเดี๋ยวพ่อสิไปหาแบบโมงแรก
สาธุสาธุสาธุ
เจารณาดูนะคะ
ครับผมสนใจพระสังกระจายนะครับ บูค่ากับช่องเสี่ยเอกได้เลยนะครับเด้อขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆนะครับผมได้สุขโชคน้ำมันไปน้ำกันนะครับเด้อครับตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับเด้อโทรมาเลยนะครับเนาะครับผมสวัสดีครับ